นางสุพรรัตน์ชัยสงฆ์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง เกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อายุราชการ 29 ปี 4 วัน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านหนองหานวันครู 2502 จังหวัดอุดรธานี ระดับมศ3โรงเรียนหนองหานวิทยา จังหวัดอุดรธานี ระดับมศ5โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานี ระดับปกศสูงวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านถ่อนนาเพลิน ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2538 ถึงปัจจุบันครูโรงเรียนบ้านม่วงประชาบำรุง